Hello everyone, I'm G. Today I have a story. Supplies Jokes. Construction Company. There was this Spanish guy, this Korean guy, and this Russian guy, all working for the same construction company. At the beginning of the day, the boss comes out and says to the Spanish guy, "You're in charge of the cement." Then he said of this Russian guy, "You're in charge of the dirt." Then he said to the Korean guy, "You're in charge of the supplies." Then he said, "I'm gonna be back at the end of the day to check on your work. It better be good or you're fired." So they all go off to go get their work done. At the end of the day, the boss comes back to check on their work. He looks at the big pile of cement and goes, "Good work," to the Spanish guy. Then he looks at the big pile of dirt and says, "Good work," to the Russian guy. Then he could not find the Korean guy, so he asked, "Where the heck is the Korean guy?" All of a sudden, the Korean guy jumps out from behind the big pile of dirt and yells, "Surprise! Bye!"
สวัสดีค่ะทุกคน ชอบไหมคะ นี่นักเรียนของโอ๊ตนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เรียนได้เดือนครึ่งนะคะ อ่านเรื่องได้แล้วนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องตลกที่โอ๊ตอ่านหลายครั้งแล้วอะโอ๊ตชอบมากเลยอะใครที่ไม่เข้าใจนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภาษาในภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีความแตกต่างเลย เพราะว่าตัวสะกดไม่ได้ผิดนะคะ ความเข้าใจผิดของภาษาคือ เจ้าคนที่เขาพูดเซอร์ไพรส์ตอนจบเนี่ย เขาเป็น อืม ไม่เล่าดีกว่า เอาไว้ให้คุณไปฟังที่โบสรุปเอาไว้ดีกว่านะ <laughs> หลอกให้อยากแล้วจากไป มาแนะนำนักเรียนดีกว่านะคะ มาคอมเมนต์กันนะคะ นักเรียนว่าเขาฝึกอ่านเรื่องนี้นี่ไปครั้งหนึ่งตอนที่เรียนกับโอนะคะ แล้วก็แนะนำให้เขาพยายามที่จะ จินตนาการแล้วก็ส่งความรู้สึกในอารมณ์ของตัวละครในเรื่อง แล้วก็ส่งเสียงออกมานะคะ ตอนที่ฝึกกันนักเรียนทำได้เห็นความต่างชัดเจน จะมีเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะ แต่พอส่งมาครั้งนี้เนี่ย คิดว่านะโป๊คิดว่าน้องตั้งใจอ่านไปนิดนึงนะคะ มีความสูงความต่ำแต่ว่าอารมณ์ในความสนุกเนี่ยไม่มี ซึ่งไม่เหมือนกับตอนที่ฝึกเรียนนะคะ ฝึกตอนที่เรียนจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนเริ่มต้นมีเว้นเว้นช่องว่างนานไปนิดนึงนะคะ อันนี้เขาก็อาจจะบอกว่าเออพอดีหนูมองไม่เห็นอินเทอร์เน็ตมันขาดหรือใดๆ อันนี้ก็ไม่รู้นะ แล้วคำอ่านผิดมีนิดหน่อยนะคะ โดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยโป๊ไม่ได้ตัดเอาออก เพราะว่าโป๊อยากจะให้น้องได้ฟังแล้วก็สังเกต แล้วจะได้เอาไปปรับปรุงในการที่ฝึกครั้งต่อไปนะคะ คือไอเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยนะ มันก็เกิดขึ้นได้แหละ แต่ว่าถ้าเรามีเวลาที่จะแก้ไขได้อะเราก็แก้ไขดีกว่า แต่ถ้าในสถานการณ์จริงมันไม่มีก็คือไม่มีอะก็ตามนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็มาคอมเมนต์ให้จะได้สังเกตว่าเออเราทำอะไรลงไป เราต้องรู้นะว่าเราทำอะไรลงไป เพราะเวลาเราทำดีเราจะได้รู้ว่าเออเราต้องทำแบบนี้จะได้สิ่งดี แต่ถ้าเราทำอะไรลงไปแล้วผลออกมาไม่ดีเราจะได้รู้ว่าเออแบบนี้เราจะไม่ทำนะคะ เอาละค่ะทุกคนขอบคุณมากเลย แล้วก็ไปฟังที่ป้าโอ๊ตพูดเอาไว้นะ ว่าเป็นยังไงโอ๊ตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้โอ๊ตเคยอ่านแล้วก็สรุปไว้หรือเปล่า ถ้าไม่มีจะทำให้ใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย Have a nice day. Bye.